สวัสดีครับ มาพบกับหน่วยที่สี่นะครับ การร่วมกันสร้างความคิดเห็นและแนวทางการแก้ไขปัญหานะครับ Ideate นะครับ เราดูความหมายของการสร้างความคิดและแนวการแก้ไขปัญหาครับ Ideate นะครับ ตึง อ้อลืม มาจากคำว่า ไอเดีย นะครับ หรือความคิดร่วมกับ Creative เนาะ รวมกันเป็น Ideate นะครับ ซึ่งหมายถึงการค้นหาความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆนะครับ หรือ Creative Thinking นั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นการคิดสร้างสรรค์ไอเดียใหม่ๆนะครับ ใช้การระดมความคิดเนาะ ระดมความคิดที่มาจากใคร หลาย หลายคนเนาะ ไม่ใช่ระดมได้คนเดียวนะครับ Brainstorming ครับ ระดมความคิดก็คือการระดมความคิดจากทุกๆมุมมองโดยไม่มีการตัดสินนะครับ ว่าใครผิดถูกนะครับ เพื่อหาการตัดสินใจได้ความคิดใหม่ๆ และการวางแผนนะครับ ลักษณะการระดมความคิดก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ก็มีหลายแบบนะครับ หนึ่งจุดสอง ครับ ความสำคัญของการสร้างความคิดและการแก้ไขปัญหานะครับ ทำไมต้องทำเนาะนะครับ เขาบอกว่าการสร้างสรรค์ความคิดที่มีความสำคัญ ช่วยในการช่วยในเรื่องของการระดมความคิดเห็นในทีม แนะนำทักษะและเทคนิคต่างๆนะครับ ที่จำเป็นสำหรับการระดมความคิดอย่างสร้างสรรค์และอิสระ เพื่อให้เกิดความคิดที่ดีที่สุดในการตอบโจทย์ปัญหานะครับ รวมไปถึงการประเมินและการความเคลื่อนที่ดีที่ดีที่ได้ระดมมา เพื่อเลือกความคิดที่ดีที่สุดนำไปสร้างต้นแบบและทดสอบสมมติฐานต่อไปนะครับ หลักการระดมความคิดนะครับ บอกว่าอย่ารีบตัดสินใจผู้อื่น อย่ารีบตัดสินผู้อื่นนะครับ ว่าคนนั้นคิดผิดหรือคิดถูกเนาะสนับสนุนความคิดที่แปลกใหม่นะครับ ต่อยอดความคิดครับ เพื่อนอาจจะคิดมาแล้วเราก็ต่อยอดของเขาเนาะมุ่งเน้นในแนวความคิดนะครับทำให้มองเห็นภาพแล้วก็ปฏิบัติทีละเรื่องนะครับ เน้นปริมาณครับ ยิ่งเรื่องเยอะเท่าไหร่ ยิ่งระดมความคิดได้มากเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับ มาดูขั้นตอนก่อนครับ ขั้นตอนการระดมความคิดครับ เขาบอกว่าขั้นตอนที่หนึ่งเนี่ยให้แต่งตั้งผู้อำนวยการนะครับ ก็คือประธานสภาไม่ใช่นะครับ ประธานในการระดมความคิดนะครับ สองกำหนดหัวข้อครับ สามครับ ร่วมกันแสดงความคิดนะครับ โดยมีกฎว่าต้องจดทุกความคิดนะครับ ต้องจดทุกความคิด นะครับ กำหนดจำนวนที่ต้องการด้วยนะครับแปดถึงร้อยหรือว่ากำหนดเวลา ชั่วโมงถึงชั่วโมงครึ่งนะครับ ปกติแล้วอาอาจจะใช้แบบ mind map ก็ได้นะครับ หรือว่า fishbone เนาะที่เราเรียนไป คาบที่แล้วนะครับ หรือว่าจะเป็นกระดาษ Post-it นะครับสั้นๆติดไว้นะครับ ก็คือการระดมความคิดนั่นแหละนะฮะ ขั้นตอนที่สี่ครับสรุปความคิดครับนำแนวความคิดไปพร้อมปฏิบัตินะครับ แล้วก็ขั้นตอนที่ห้ากำหนดผลระดมความคิดเสร็จแล้วนะครับ การติดตามผลหลังจากระดมสมองเสร็จนะครับ ควรติดตามว่า นำความคิดนั้นไปดำเนินการแล้วผล เป็นอย่างไรนะครับ ทักษะและเทคนิคการระดมความคิดครับอ่าเดี๋ยวเราดูกันนะครับ อันนี้จำเป็นเนาะ ทักษะแนวระดมความคิดแบบ brain writing นะครับ ก็คือเขาจะเขียนความคิดนะครับ แต่ละอันนะครับ ลงใน Post-it หรือ Index Card นะครับ แล้วก็ ไปแปะไว้ นะครับ หรือว่าจะเป็นเทคนิคการระดมความคิดแบบ Slip Writing นะครับ ได้ผลดีคล้ายกับ Brain Writing เนาะเหมาะสำหรับคนที่ไม่ถนัดพูดนะครับ ก็จะใช้ Post-it เขียนแทนแล้วก็แปะ แต่นี่ไม่ได้แปะตามหมวดหมู่เนาะนะครับ อันนี้ก็จะแปะไปเรื่อยนะครับ ต่อมาครับ เทคนิคการระดมความคิดแบบ ห้า way ครับ ห้า why W H Y Y ใช่ไหม Why analysis นะครับ นะครับ ก็คือ นะครับ define problem นะครับ why to happen happening นะครับ why is that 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 นะครับ นะครับ ให้ตั้งคำถามว่าทำไมเนาะ บอกตั้งคำถามว่าทำไมนะครับ ห้าครั้งนะครับ อ่าทำไมห้าครั้ง ต่อไปครับเทคนิคการระดมความคิดแบบ star นะครับ ก็คือ ใช้ ดับเบิลยู ห้า เอช มาใช้นะครับ ก็คือ ใครทำอะไร เมื่อไหร่ที่ไหนอย่างไรนะครับ และทำ ยังไงนะครับ ซึ่งเป็น ตัวตั้งของชุดคำถามและการวางแนวคิดหลักนะครับ ต่อไปครับเทคนิคการระดมความคิดแบบ mind map นะครับ mind map ก็ การนำเสนอความคิดต่างๆ ได้อย่างมากมายแตกออกไปเป็นย่อยๆนะครับนี่เนาะ แบบ mind map นะครับ อันนี้แบบ mind map นี่แบบ star นะครับ เทคนิคระดมความคิดแบบ Brainstorming นะครับ Brainstorming ก็คือเน้นเข้าใจ เรื่องของการแสดงบทบาทสมมุติในการทำธุรกิจนั้นๆ ซึ่งหมายถึงทุกคนจะได้แสดงละครสมมุติว่าเป็นลูกค้า หรือตัวธุรกิจในการในสถานการณ์ที่ต่างกันนะครับ เหมือนอาจารย์ดูอะไร ซีรีส์เกาหลีสืบสวนอะนะครับ ชอบอ่าตั้งตัวเองเป็นผู้ร้าย <laughs> แล้วก็ให้เพื่อนเป็นตำรวจนะครับ ลองถาม อันนี้คือการระดมความคิดแบบนึงเนาะนะครับ Brainstorming นะครับ เทคนิคการระดมความคิดแบบ Round Robin Brainstorming นะครับ ก็คือการที่ทุกคนเข้าร่วมระดมความคิดเห็นนั้นต้องผลักดันและแลกเปลี่ยนความคิดเห็น โดยต้องรอเป็นรอบๆนะครับ ซึ่งป้องกันไม่ให้สมาชิกคนใดคนหนึ่งของทีมมีอำนาจและเสนอแนะทุกความคิดเห็นของบุคคลอื่นๆนะครับ ก็จะวนรอบนะครับ และสามารถตั้งกฎระดมความคิดเห็นกับเทคนิคนี้ได้ เช่น หากมีการกล่าวถึงความคิดของใครบางคนแล้ว พยายามส่งเสริมให้ความคิดใหม่ เพื่อไม่ให้ซ้ำกับแนวคิดคนแรก เทคนิค Round Robin Brainstorming จะเหมาะกับบริษัทขนาดกลางถึงใหญ่ มุ่งหวังให้ความสำคัญของความคิดทุกๆคนให้เท่าเทียมกันนะครับ ต่อไปครับ เทคนิคการระดมความคิดแบบ Step Ladder อ่า Step Ladder Brainstorming นะครับ ก็คือการระดมความคิดแบบขั้นบันไดนะครับ แบบขั้นบันได ซึ่งได้ถูกพัฒนามานานนานแล้ว แต่ยังเป็นที่นิยมมาใช้ในถึงปัจจุบันนะครับ เทคนิคนี้เป็นการแบ่งปัญหาความคิดจากบุคคลหนึ่ง ก่อนที่จะเริ่มมาแบ่งปันในกลุ่มโดยกระบวนการคิดทั้งหมด จะเริ่มต้นโดยผู้นำการระดมความคิดจะบอกหรือตั้งคำถามนะครับ และให้ทั้งหมดออกไปรอข้างนอกห้องจนเหลือเพียงสองคนเท่านั้นเพื่อให้สองคนนี้แบ่งปันความคิดแนวความคิดต่างๆด้วยกันหลังจากนั้น ผู้นำจะระดมสมองจะเรียกบุคคลที่รออยู่ข้างนอกห้อง มารวมกับสองคนที่อยู่ในห้องเป็น และให้คนที่สามเข้ามานำเสนอความคิดนะครับ ก็เป็นคนๆไปนะครับ จนหมดเนาะนะครับ โอเค สุดท้ายครับ เทคนิคการระดมความคิดแบบ change of setting นะครับ ก็คือการใช้ฉากหรือสถานที่ใหม่ๆ ในการระดมความคิดเพื่อให้ได้ความคิดใหม่ๆ เพราะส่งผลโดยตรงต่อความคิดสร้างสรรค์นะครับ กระบวนการทำงานและความรู้สึกของทีม เพราะถ้าทำงานในแบบเดิมๆบรรยากาศเดิมๆหรือซ้ำๆนะครับ หลายวันหลายเดือนอาจจะรู้สึกเบื่อหน่าย ซึ่งการเปลี่ยนสถานที่ทำงานอาจจะส่งผลได้ดีขึ้นนะครับ โอเค การเลือกแนวทางการแก้ไขปัญหานะครับ อ่า มีอยู่สามกระบวนการเนาะ การเลือกโดยการเรียงลำดับความสำคัญนะครับ อันไหนสำคัญก่อนก็ทำก่อนนะครับ อันไหนสำคัญน้อยก็ทำทีหลังนะครับ หรือการคัดเลือกแบบความสัมพันธ์ครับ อ๋อ ถ้าเกิดว่าเราจะตัดต้นไม้หน้าตึกเราควรจะทาสีตึกไปด้วย นะ มีความสัมพันธ์กันเนาะ นะครับ อ่า จากการประเมินความคิดนะครับ ในขั้นตอนนี้ทีมงานจะออกแบบประเมินความคิดผ่านเกณฑ์การประเมินนะครับ อ่า เกณฑ์การประเมินนี้อาจจะคิดร่วมกันระหว่างทีมออกมาใช้งานจริงนะครับ โดยประเมินความสำคัญการสร้างสรรค์และความเป็นไปได้ของ อ่า ความคิดเป็นหลัก จากการพิจารณารายละเอียดความคิดต่างๆในแต่ละด้านเมื่อคัดสรรความคิด อ่า ความคิดที่คาดว่าเป็นความคิดที่ดีที่สุดของการตอบโจทย์ปัญหาผู้นั้นแล้ว ขั้นตอนต่อไปคือการสร้างต้นแบบโปรโตไทป์การทดสอบนะครับ อ่า โอเค จบนะครับ อันนี้ในส่วนของบทที่สี่ครับ เดี๋ยวเจอกันบทที่ห้าครับ